สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับในวันนี้ผมก็จะได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับสำหรับพระที่นำมาในวันนี้ก็ได้นำเอาพระหลวงพ่อทวด รุ่นปาฏิหาริย์วัดห้วยมงคลนะครับรายละเอียดที่บริเวณกล่องด้านหน้านะครับ ที่บริเวณ ด้านหลังของกล่องก็จะระบุลำดับในการจัดสร้างไว้นะครับเป็นลำดับที่เจ็ดนะครับหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านเสน่ห์แดงนะครับโรยผงสุวรรณมงคลขอบชั้นเดียวนะครับแล้วก็จะมีการแจ้งราคาบูชาไว้ในปีที่ออกให้บูชานะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านไปดูองค์พระด้านในนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะครับ ก็จะขออนุญาตขยายภาพขึ้นมาให้ท่านได้ชมนะครับถ้าเกิดว่าภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตมิติ ความหนาขององค์พระแล้วก็ลักษณะของพิมพ์พระนะครับมิติความหนารายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นที่องค์พระนะครับ ลักษณะของสีขององค์พระก็เพิ่มเสน่ห์ในการดูในการชมนะครับสำหรับ สีของเนื้อว่านเสน่ห์จันแดงนะครับ ดูไปก็เพลินไปครับเพราะว่ารายละเอียดขององค์พระแล้วก็ สีขององค์พระก็ มีเสน่ห์แตกต่างกันนะครับสำหรับพระเนื้อว่านนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นลักษณะของมวลสารนะครับ เป็นเม็ดเป็นก้อนชัดเจนนะครับสำหรับ มวลสารที่นำมาจัดสร้างนะครับก็เป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับ องค์พระนะครับดูไปก็ เพลินไปกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ รายละเอียดของพระองค์พระนะครับขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความสูงของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะของความสูงความหนาขององค์พระก็จะมองเห็นลักษณะ หน้าผาก โหนกนูนนะมีลักษณะมนกลมนะฮะมองเห็นร่องลึกที่หน้าผากแล้วก็ลักษณะตาทั้งสองข้างเป็นหลุมลึกนะครับ จมูกเป็นสันสูงจมูกเล็กนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะฮะโหนกแก้มสูงมนมองเห็นร่องแก้มแล้วก็ลักษณะของปากนะครับขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นลักษณะของริมฝีปากบนริมฝีปากล่างนะครับ ร่องปากแล้วก็ปลายคางเล็กน้อยก็ทำให้ใบหน้าขององค์พระมีมิติมีความสวยงามนะครับ มวลสารเนื้อมวลสารที่โผล่ขึ้นมาก็เพิ่มเสน่ห์ขององค์พระนะครับ ลักษณะมิติของหัวไหล่ทั้งสองข้างโค้งมนฮะก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาสูงนูนแล้วก็ต้นแขนขวาสูงนูนนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะความโค้งของข้อศอกขวานะครับแล้วก็ร่องลึกที่บริเวณร่องแขนขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายนะครับก็จะมองเห็นลักษณะของสังคติ เป็นสันหนานะครับ นูนพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือนะครับขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็น ความสูงความหนาของสังคติชัดเจนนะครับ ลักษณะ มิติของสังคตินะครับแล้วก็มวลสารที่เกิดขึ้นจัดจ้านมากครับ ที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายโค้งมนก็จะมองเห็นลักษณะความโค้งของ ข้อศอกซ้ายนะครับแล้วก็มิติร่องลึกที่เกิดขึ้นที่บริเวณร่องแขนขวาแล้วก็ร่องแขนซ้ายนะครับ ลักษณะมิติของเข่าขวาครับ มีลักษณะโค้ง มนนะฮะมีลักษณะนูนชัดเจนนะครับแล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายนูนโค้งมนชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นลักษณะของฝ่าเท้าขวาแล้วก็ลักษณะฝ่าเท้าเป็นสันหนานะครับ มิติของบริเวณฝ่าเท้าขวานะครับแล้วก็ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายก็จะมีลักษณะเป็นสันนูนชัดเจนนะครับ รายละเอียดขององค์พระมิติขององค์พระแล้วก็เนื้อของมวลสารเรียกว่าเนี่ยจัดจ้านทำให้ องค์พระมีเสน่ห์นะครับ ลักษณะมิติความลึกขององค์พระนะครับ สำหรับฐานบัวฮะลักษณะฐานบัวความบัวหงายขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติร่องบัวนะครับมีลักษณะร่องลึกแล้วก็กลีบบัวแต่ละกลีบมีมิตินะครับ สำหรับ พระหลวงพ่อทวดรุ่นปฏิหารย์นะครับก็เป็นพระที่จัดสร้างด้วยวิธีการกดมือแบบโบราณนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของพิมพ์พระนะครับ แรงที่ใช้ในการกดแล้วก็ มวลสารที่เติมลงไปในพิมพ์พระนะครับพอกดลงมาลักษณะของพิมพ์พระอาจจะเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ ก็เป็นเสน่ห์ของพระที่ผ่านการ กดมือแบบโบราณนะครับ ที่บริเวณฐานด้านล่างขององค์พระนะครับขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดที่บริเวณฐานด้านล่างนะครับแล้วก็ลักษณะรูที่ฐานด้านล่างก็เกิดจากการใช้ไม้หรือวัสดุในการจิ้มเพื่อที่จะงัดองค์พระออกมาจากพิมพ์พระนะฮะแล้วก็นำพระไปตากเพื่อทำให้องค์พระแห้งนะครับ ก็จะเป็น รูที่เกิดจากการจิ้มองค์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ พระที่ ใช้วิธีการกดมือแบบโบราณนะครับ รายละเอียดขององค์พระด้านหน้าแล้วก็มิติ ลักษณะความหนาของขอบขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความหนาของขอบแล้วก็เนื้อของมวลสารที่นำมาจัดสร้างนะครับ ประกายที่เกิดขึ้นนะความแวววาวความสว่างเวลาที่แสงมากระทบกับองค์พระก็ทำให้ พระมีเสน่ห์นะดูไปก็เพลินไปนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นนะฮะ ลักษณะของ ด้านหลังขององค์พระนะครับ สังเกตว่าที่ด้านหลังก็จะมีการฝังข้าวสารหินนะครับ ข้าวสารหินนี้มีความเชื่อกันว่าเป็นของทนสิทธิ์นะครับมีคุณวิเศษอานุภาพในเรื่องของโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับสยบสิ่งอัปมงคลต่างๆนะครับ แล้วก็มีการโรยด้วยแร่สุวรรณมงคลครับสังเกตว่าขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็น แร่เป็นเกล็ดเป็นเม็ดชัดเจนนะฮะ ประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงมากระทบกับ เนื้อแร่ก็ทำให้องค์พระมีเสน่ห์ครับ ดูไปก็เพลินไปแล้วก็สบายใจนะครับ สำหรับ แร่สุวรรณมงคลก็เป็นแร่ที่มีชื่ออันเป็นมงคลแล้วก็มีคุณวิเศษในเรื่องของสยบสิ่งอัปมงคลต่างๆแล้วก็ ลักษณะของคุณวิเศษก็มีในเรื่องของ เมตตามหานิยมนะครับ รายละเอียดที่บริเวณด้านหลังขององค์พระครับดูไปก็เพลินไปนะฮะ วันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับกับพระหลวงพ่อทวด พิมพ์ใหญ่เนื้อว่านเสน่ห์จันแดงนะครับ สำหรับพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ขอบชั้นเดียวนะครับ หลังฝังเม็ดข้าวสารหินแล้วก็โรยด้วยแร่สุวรรณมงคลนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วครับชอบ มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็ได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมมาพัฒนาคลิปต่อๆไปเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ